diri, muncul kau bahwa apa diri, muncul kau bahwa cewek awal dari sekolah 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 semua, lihat kenapa Apa-apa, ini dia नंदिया का मेरा बड़ा गिरा तो परों को बड़ा लाइक किया गिरा ये हो जाए ने पकड़ ले और पकड़ ले হা নাক নামব যাব নেকি চেঠুৰি บอเว่บอเว่าเน่ยแตามีเลยต่ตาลอยี่อไกพอฟูมาจีเดยมองย่ยยอีเลเลนก็เสกเจอาลูกเลยเลยนี่มาคือโอเล่นหรอพักจกักก็แกคือก็แกก็แก ลราดื้อเดือดไม่ทำอะไรพลาดเสียงทำอะไรไมาทำอะไรมาเยอะวันต้นเนี่ยมาจีบบัวนี่อ๋อบัวนี่ดีเลยกันกแน่ขอเลือกแน่คนมาแน่มาเดันมินชีเนี่ยได้เฉลยยังได้กี่เล่มมาบ่นอ่ะไม่หมดเลยมาเลยเยอะก่อน

开狗呢？我是用开狗的。

ไอ้ีรู้อนหน่อยนะฝูงนาซีเด้อเอ่าเออดีนะเด้อดีจิตต์อ้ามาเล่าอะไรจังดีจิตต์อ้า่อจะเขาดิเพือ้างมันเดคุกเข่าเนี

Hola, escapula ahí, raro. Le va vale dentro más rayos.